สำบายดีพี่น้องป้องปายไฮชายหญิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ตะดุยละพาพี่น้องมาทำความรู้จัก แหมพี่น้อง อันนี้คือกระติบข้าวนะฮะมาทำความรู้จักกับ วัสดุหรือว่า สิ่งที่เฮานำมาสานกระติบข้าวนั่นก็คือต้นไหลพี่น้อง ตะดุยละพาพี่น้องไปเบิ่งต้นไหลต้นไหลนั้นเป็นต้นไม้ประเภทเลยหรือว่าเป็นวัชพืชประเภทเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือไหล ได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง อันนี้คือต้นไหลนะฮะเป็นวัชพืชชนิดหนึ่งตระกูลหญ้านะฮะ <laughs> ตระกูลหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ ตะกี้ตะก้อนนะมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้พี่น้องเอ้ย แต่ณยุคปัจจุบันนี้ปูพี่น้องเอ้ยปูได้ นะ ซื้อขายกันนะฮะต้นดิบลำดิบ กิโลละห้าบาทว่าสันเถาะเนาะ เพื่อที่จะเอาไป เย็บกระติบข้าวหรือว่าเย็บกระต้ากระเป๋านะครับนะของกลุ่มแม่บ้านบ้านโนนสว่างของเราเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือต้นดิบนะฮะ อันนี้เพิ่นปูไว้ได้พี่น้องเอ้ยตะกี้เสโยอ่า ปล่อยเกิดตามธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเพิ่นได้หรือว่าเพิ่นไปเก็บเกี่ยวมาแล้วเพิ่นก็ละทำการตากได้พี่น้องนี่นี่นี่พี่น้อง อ่าซึ่งวิธีการตากนั้นกะพี่น้องกะละหูจักเนาะเฮ็ดนั่นเลยเลยมันแห้งหันนะเว้าง่ายก็ดี <laughs> เนาะพี่น้องตากนะฮะตากให้แห้งนะฮะเพื่อไม่ให้มีความชื้นว่าสันเถาะเนาะพี่น้องเนาะมีมันมีความชื้นได้ อ่าตากให้แห้งประมาณโอ้หลายแดดเติบได้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาง่ายๆก็คือตากคือแห้ง <laughs> จะหันก็ทำการเก็บรวบรวมแล้วก็มัดหิ้งนะครับรักษาไว้ในที่ร่มได้บุแล้วว่าวไทยอีได้พี่น้องเอ้ยในที่ร่มนะฮะ แล้วจังนำมา เย็บมาจักสานตามวิธีการเนาะพี่น้องอันนี้ก็คืออันนี้แม่บ้านเพิ่นกำลังหนังยิบอันนี้เพิ่นยิบอ่า ตะกร้านะฮะหรือฝาครอบตะกร้านะครับเนาะอ่ากะไล่กะกองยองแกงแงงสวยงามพอสมควรสำหรับพี่น้องผู้เลอที่ติดตามเบิ่งคลิปเย็บกระติบข้าวหรือว่าคลิปอ่าคลิป <laughs> คลิปที่เกี่ยวกับอาชีพของตะดุยกะละเห็น อ่า คลิปที่สอนการยกไล่หึ้นไล่เปลือกองยองออกมาเป็นติบข้าวนี่แหละพี่น้องเอ้ยอันนี้คือกระติบข้าวนะฮะคุณสมบัติของกระติบข้าวใส่ข้าวเจ้าก็ได้นะฮะ ข้าวหุงนะครับเนาะใส่ข้าวเหนียวก็ได้ได้พี่น้องเอ้ยอ่าข้าวจะไม่ติดกระติบนานาเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาภาควรเลยเนาะพี่น้องเอ้ยตะดุยก็อ่าขออนุญาตบาดคำจบคลิปลงสำนีเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมพอกันไหมคลิปหน้าตะดุยและนำเสนอไปเลยก็จอบท่าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ